สวัสดีค่ะแฟนๆ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูต้นพลัมนะคะต้อยก็ไม่แน่ใจนะนี่นะคะ ที่มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มันเป็นไม่ค่อยเยอะเขาเก็บไปแล้วนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันตกค่ะเต็มไปหมดเลยนะคะ เต็มพื้นใช่ไหมคะลูก เต็มพื้นเลยคาร่ากินไปด้วยเห็นป่ะคะ นะคะ เป็นเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่เป็นเยอะ เป็นแล้วมันร่วงอะค่ะเนี่ยค่ะนะคะ สุกๆแล้วนะคะ มาเก็บพลัมกันนะคะ วันนี้ นะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะร่วงเต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ยค่ะ โดนฝนก็ร่วงเลยนะคะ อันนี้ป๊าป๊าโทมัสกำลังเก็บอยู่นะคะ ลูกแบบสดๆเลยนะคะ เนี่ยนะคะ
Ja.
คาร่าบอกป้าป้านะคะ รถเราจอดอยู่โน่นนะคะ มาเก็บพลัมกันนะคะ นี่ต้นนี้ต้นนี้นะคะ อันนี้ยังดิบๆอยู่นะคะถ้าสุกๆแล้วก็ร่วงหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ดิบๆอยู่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยถ้าสุกแล้วมันก็จะร่วงนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรทำไมถึงร่วงนะคะ ดูดิ นะคะ เยอะเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ มาต้อยก็เก็บด้วยกินด้วยนะคะ เนี่ย กินด้วยนะคะ อร่อยอ่ะ สดๆจากต้นอันนี้ดิบอยู่นะคะ น่าดิบอยู่ เต็มต้นเลย อันนี้ก็นึกว่าจะสุกไม่สุกนะคะ สีเหมือนจะสุกแต่ไม่สุกนะคะ ถ้าสุกแล้วก็ร่วงเลยนะคะ ต้นไหนที่แบบไม่ร่วงก็คือยังไม่สุก นะคะ เขาเก็บไปแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรค้างต้นเนาะนะคะ เรียกว่าค้างต้นนะคะ หวานฉ่ำมากเลยค่ะ ดูดิเพื่อนๆ ตกเต็มไปหมดเลยค่ะ เสียดายเนาะนะคะ ว้าว กินไปด้วยพูดไปด้วยนะ ไม่ว่ากันนะคะ นะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ ป๊าโทมัสบอกว่าพระมือมาตอยก็ไม่รู้นะคะ เขาพามาเก็บก็มาเก็บอย่างเดียวเลยค่ะ อร่อยหวานๆฉ่ำๆเลยนะคะ ป้าป่า
Ja.
นะคะป๊าโทมัสเนี่ย เขาชอบนะ ทำเค้กนะ ชอบทำเค้กจากพลัมนะคะ มันเยอะนะคะ เยอะแต่ว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไร มันเหลือติดต้นแล้วนะคะ เนี่ยนะคะร่วงเต็มไปหมดเลยนะคะผึ้งนี่ชอบกินมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะนี่ ว้าว นี่นะคะ อันนี้ก็คือเหลือจากที่เขาเก็บกันแล้วนะคะ เก็บใส่กระเป๋าเสื้อสละมั่งนี่นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ช่ำๆนะคะลูกใหญ่ๆนะคะ ว้าวว้าวว้าวนะคะ เยอะเลยค่ะนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นพาเมอร์นะคะฝั่งนู้นจะเป็นแอปเปิลแอปเปิลอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ส่วนแอปเปิลนะคะ สุกแล้วทั้งนั้นเลยนะคะถ้าไม่เก็บนะคะก็จะเป็นอาหารของตกอะนะคะของนกนะคะ เป็นอาหารของนกของ ผึ้งของอะไรไปนะคะสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ตอนนี้เต็มกระเป๋าเสื้อของมาม่าต้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ กินยังไงให้หมดเนี่ยนะคะกิน3คนพ่อแม่ลูกเนี่ยกินยังไงให้หมดเยอะขนาดนี้นะคะยังไม่พออีกนะพูดว่าเยอะแต่ก็ยังไม่พอ เห็นกันไหมเนาะเพื่อนๆนี่นะคะเห็นกันไหม นี่นะคะ พรามมือนะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้เต็มกระเป๋าเสื้อแล้วนะคะ เต็มกระเป๋าเสื้อแล้วนะคะแย่งผึ้งกินแล้วนะคะตอนนี้ นี่ค่ะ โอ้ยนะคะ ดำๆมืดๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้ก็เต็มแล้วค่ะเต็มกระเป๋าเสื้อแล้วไม่มีที่จะเก็บแล้วนะคะ นี่ค่ะ ว้าว ลูกนี้นะคะ ใหญ่ๆ แค่หยิบมันก็ตกแล้วอะนะคะอุ้ย ตกอีปึ๊ปะเลยนะคะตกแบบ
Ja, gut. Ja. Slowakei. Water?
ไม้แบก
Ja.
ลูกใหญ่เหมือนกันนะคะลูกใหญ่ใหญ่ ยังไงเห็นไหม อุ้ย ตกเลยค่ะแค่ดึงก็ตกแล้ว กินไปด้วยเก็บไปด้วยค่ะ อร่อยอร่อย มือไปถูกใส่ก็ตกแล้วอ่ะ ถ้ามือถูกใส่ก็ตกมือถูกใส่ก็ตก มันไม่พึ่งกิน เป็นอาหารของผึ้งและเป็นอาหารของคนนะคะ เวลากินเจอแบบกลิ่นแปลกๆจะคายทิ้งทันทีเลยนะคะ กลิ่นมันจะเหมือนแบบแมลง แบบกลิ่นแรงๆบ้านเราน่ะนะคะ ต้อยขออนุญาตเก็บลูกพลัมเมอร์นะคะไปพลางๆก่อนนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันและหมามาต้อยด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย